สวัสดีค่ะพบกับแม่ค้าสายคมค่ะเจอกันนะคะกับช่วง บ่ายๆเนาะของวันอังคารนะคะวันนี้นะคะวันอังคารที่เท่าไหร่เนี่ยอังคารที่สิบนะคะมิถุนาค่ะ วันนี้นะคะแม่ค้ามีแม่ค้ามีมีดมาให้พี่ๆชมกันสามเล่มนะคะมาวันนี้พร้อมกับฝนอันโปรยปลายนะตอนนี้ฝนกำลังมาเนาะ จากที่ฝนไม่ตกมาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะร้อนมากเลยค่ะวันนี้มาดูเล่มแรกนะคะ มีดวันนี้นะคะมีทั้งหมดสามเล่มเนาะเป็น ทรงมีดแคมป์นะคะสองเล่มค่ะแล้วก็เป็นหมุดรถไฟอีกหนึ่งเล่มนะคะเดี๋ยวมาดูเอาเป็นหมุดรถไฟเล่มแรกแล้วกันเนาะ หมุดรถไฟวันนี้มีมาเล่มเดียวนะคะ เล่มนี้ค่ะ กว้าง หนึ่งจุดสาม ยาว หกจุดหก ค่ะสันสี่มิลนะคะ เป็นหมุดรถไฟที่แม่ค้าเคยลงนะคะอ่าเพื่อนๆเข้าไปหมดแล้วเนาะ วันนี้ได้มาเล่มเดียวนะคะสำหรับชุดอื่นที่แม่ค้าลงไปก็หมดเรียบร้อยนะคะมีเล่มนี้เล่มเดียวนะคะวันนี้ หัวหมุดค่ะ ด้ามของเขาก็เป็นด้ามพยุงล้อเกวียนเนาะตอกหมุดทองเหลืองแบบนี้ให้สองจุดนะคะ วันนี้ช่างทำได้เล่มเดียวสำหรับหมุดรถไฟนะคะ หมุดรถไฟเล่มนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เล่มนี้เนาะเดี๋ยวมาดูความคมค่ะตอนนี้ฝนมาแล้วฝนลง เย็นแล้วค่ะอากาศเย็นเนาะเพราะว่าหลังจากที่ฝนไม่ตกมาหนึ่งอาทิตย์นะคะ ร้อนมากเลยอ่ะวันนี้มาละฝนเริ่มมา เล่มนี้ค่ะ หมุดรถไฟเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะสำหรับหมุดรถสำหรับหมุดรถไฟเล่มเอ่อเล่มนี้นะคะ ต่อไปเล่มที่สอง ขาเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ เล่มที่สองนะคะเป็นมีดแคมป์ค่ะมีดแคมป์แบบนี้นะคะที่ทำมาจากเหล็กรางรถไฟนะคะเหล็กรางรถไฟ ทิ้งผิวไฟหรือว่าผิวดำแบบนี้นะคะแล้วก็เปิดคมมาครึ่งใบเนาะ ทรงเนี้ยมีสองเล่มนะคะช่างเพิ่งทำเสร็จค่ะเดี๋ยวแม่ค้ายังไม่ได้วัดสเปคเลยนะคะเดี๋ยววัดสเปคแป๊บหนึ่ง ใบกว้างของเขานะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะใบกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด นะคะใบยาวอยู่ที่สิบนิ้วห้าหุนค่ะ สิบนิ้วห้าหุนสันอยู่ที่ห้า ห้ามิลนะคะสันห้ามิลด้ามจับของเขาอยู่ที่หกนิ้วครึ่ง ด้ามเนี่ยเขาเป็นด้ามไม้ประดู่ลายเสือนะคะด้ามไม้ประดู่ลายเสือทรงหยดน้ำแบบนี้ค่ะ คอสแตนเลสนะคะ เล่มนี้เหล็กรางรถไฟ น้ำหนักเล่มนี้อยู่ที่ห้าร้อยกรัมนะคะ เป็นด้ามเหลานะคะด้ามเหลาประดู่ลายเสือค่ะ เป็นทรงหยดน้ำแบบนี้เนาะกำถนัดมือมากเลยนะเพราะว่าเขาจะมีตรงแบบ เขาเรียกอะไรจะงอยตรงนี้ให้นะคะ เล่มเนี้ย ชุดนี้มีสองเล่มเนาะช่างเขาทำมาให้สองเล่มนะคะ ดูความคมกันก่อนค่ะแม่ค้าให้ราคาเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะมีฝัก PVC ให้เนาะ เป็นทรงแคมผิวไฟแบบนี้นะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่หนึ่งเนาะ อ่ะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองเล่มนี้นะคะเขามาเหมือนกันเลยอะสองเล่มอะ สองเล่มหน้าตาเหมือนกันเดะ เล่มนี้ใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ค่ะเกือบเกือบสองนิ้วเลยนะคะเล่มเนี้ย ใบยาวเล่มนี้สิบเอ็ดนิ้วนะคะเล่มนี้จะยาวกว่าเล่มเมื่อกี้เมื่อกี้ ยาวสิบนิ้วครึ่ง เล่มนี้ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะคะ สันเล่มนี้อยู่ที่ห้ามิลถึงหกมิลเลยค่ะสันเกือบเกือบหกมิลนะคะสำหรับเล่มนี้ ด้ามจับเท่ากันนะคะอยู่ที่หกนิ้วครึ่งเนาะ ประดู่ลายเสือค่ะ ประดู่ลายเสือคอสแตนเลสนะคะทรงหยดน้ำแบบนี้เนาะ เป็นเขาเรียกว่าด้ามเหลานะคะด้ามเหลาทรงหยดน้ำเนาะ ประดู่ลายเสือสวยมากเลยสองเล่มนี้นะคะเป็นทรงแคมเนาะทรงแคมที่เปิด อ่าเปิดคมครึ่งใบนะคะแล้วก็ทิ้งผิวดำแบบนี้นะคะทิ้งผิวดำแบบนี้สวยมากเป็นทรงแคมค่ะ มีสองเล่มมาด้วยกันสองเล่มเล่มละหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะ มีฝักให้จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ เป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ ฝักของเขาก็จะเป็นฝักอัดรูปแบบนี้นะคะแล้วก็ตอกตาไก่ให้สี่จุดแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะเล่มละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะพร้อมฝักพร้อมส่งนะคะถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้นะคะหมุดรถไฟนะคะหมุดหมุดรถไฟอ่าด้ามพยุงเนาะเล่มนี้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะแล้วก็เหล็กรางรถไฟด้ามหยดน้ำไม้ประดู่ลายเสือแบบนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็ทักมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง นะคะวันนี้มีมาแค่สามเล่มค่ะถ้าพี่ๆสนใจก็ทักมานะคะวันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ